สวัสดีครับพอลลี่ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาตามในทางเลขรวมน้อยพอลลี่เนาะ
ครับ
กับชุดจอเด้อนะครับ อืมวันมีผลงานมาพอลลี่
มีผลงานอยู่ครับ
อ่าช่วยพี่น้องกันดูนะครับเนี่ยเขาเนี่ย อ่ะก็มีสิบหกกับสิบเก้าพอลลี่ สิบหกสิบเก้าเด้อนะครับ
ครับ
เข้าชุดร่วมเนาะ
ครับ
ตามนี้ อ่ะมาเบิ่งชุด จอเขามีอย่างเนี้ยเขา
มี อั่น ผลงานที่บ่ตั้งใจครับ บ่ได้จับออกมา
นี่จะ นี่จะไม่จับมันวะ
ครับ มีแต่บ่ได้จับครับ
โอ้ลากสตาร์มีหาเก้าไว้จับเด้อนะครับ แต่ว่าเด่นเก้าเขาเนาะพอดีเนาะ
ครับ
แล้วก็มีกาชาติเขาสองห้าบ่
ยกขึ้น
กาชาติ กาชาติเขาเก้าหาเนาะ
ครับ
อืมแต่ว่าเฉพาะกิจนี่เด่นเขาหานะครับ อืม เขาหาหกเนาะอ่ะว่าวันนี้ ชุดนี้มีป่ะชุด ชุดยอดนิยม
สุดยอดนิยมนี้
เออ
ยกขึ้นสูงๆขึ้นอีก ขึ้นอีก
เข้าแบบบ่ได้ตั้งใจครับ
อ่า
บ่ได้เอาออกมา
ขึ้นอีก ข้างใต้บ่เห็น
ผมไปตั้งใจเราเจ้
พอละส่ำนั้น
เอามีชื่อหกไปจับให้ได้นะครับ แล้วก็อ่ามีอย่างเดียวเนาะ
ครับ
อ่าแก้ตัวกันพี่น้องครับวันนี้ วันไปจับให้สี่หกเนาะอืม แก้มือกันต่อนะครับมีเขามีรูปปกติเนาะนี่เนาะ
ครับ ครับ
อืม โอ้อากาศร้อนเนาะเอาเฮ็ดได้ดิ
ฮ้อนเนาะ มันเอาเนาะ
อืมเอานะครับมื้อนี้ น่าจะเฮ็ดออกดีเฮ็ดออก
เอาฝนสิลง
ว่าเอาเห็ดคนไปเก็บเห็ดได้หลายเนาะมื้อวาน
โอ้ยมื้อเช้าเตรียมตุกตา
บ้านใดบ้านเรา
มันเฮาเจ็ดเต็มถังแล้วมื้อเช้าขายจนพูดนี่ จนล้นคูถังนะ
ยายอั่นเมียพ่อใหญ่หลอดล้างว่ามีแต่ดอกตูมๆเนาะ
เขาเจ้ากำลังไปกับเจ้าเลยเดี๋ยวนะ อืม ตามต่อเนาะ เดี๋ยวพอรีกับสิลงให้นะครับสำหรับ ชุดเจาะนะชุดเจาะชุดร่วมนะครับชุดร่วมกำลังเขาดีที่ชน
มื้อนี้ มื้อนี้มีไอ้ลาวพัฒนานี่
ที่ลาว
มันมักอยากเอา ของไอ้ชุดรวมไปออกอยู่เด้อครับเด้อ งวดว่างหนึ่งก็แม่นชุดรวมได้ออกไป
โชว์นะครับอันนี้ชุดร่วมด้วยนะครับ
ครับ เอาเบิ่งชุดรวมครับ
เอาอ่านไปตุ้ย
ชุดรวมนี่มักออกไอ้
ชุดรวมมีลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาด สองเก้าสามสี่จับคู่ให้ก็สามสอง สี่เก้าเก้าสามสองสี่ ชุดล่างพิเศษปกติ วี ไอ พี หกแปดเจ็ดศูนย์ จับคู่ให้ก็เจ็ดหกศูนย์แปดแปดเจ็ดหกศูนย์เลขเบิ้ลหนึ่งหนึ่งห้าห้าเด้อค่ะ
แคปหน้าจอไว้เด้อนะครับจะได้ประกาศเด้อ นะครับ อันนี้ ชุดจอคนวันนะ
ลาวสตาร์ครับ
ลาสตาร์เนาะ ลาสตาร์ก็จับมาสามตัวนะครับเจ็ดหนึ่งห้า เด่นเจ็ดด้วยนะครับ จับคู่ให้สองสาม ห้าศูนย์ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับ เฉพาะกิจนะครับมีสามตัวกันศูนย์สองสามครับ นี่เด่นสาม จับให้ก็ศูนย์ห้า สามห้านะครับ เก้าศูนย์ สามเก้านะครับ วันนี้กาชาตินะครับมีสองสามเก้านะครับสามตัวเลยสองสามเก้าเด่นเก้านะครับ จับให้สองหก สิบเก้า หกสาม สี่หนึ่งนะครับตามนี้ แคปหน้าจอไว้ครับ
คันอยากได้คู่ให้หาสามเบิ่งตัวแดงๆเด้อครับเด้อ
ครับผม อ่ะมาดูจุดจอพอลีนะครับ ชุดเจาะพอรีชุด
ยอดนิยมครับ
ยอดนิยมเนาะนะครับว่านจำว่าถือคู่เนาะ อ่ะเสียดายนะครับ
ว่านี่จับจับบ่ได้
อ้าวไม่ตุ้ย มีอย่างพิเศษ
ชุดยอดนิยมมีพิเศษ พิเศษหนึ่งหาหนึ่งจับคู่ให้สี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่ห้าสี่ศูนย์
โอ้ยว่าเรียนว่าเป็นเรียนเลยเนี่ยยฟ้าวเอาไหมเอาไหม
เด่น เด่นห้าเอา
เอาไหมเอาไหม
ยับลงอีกเล็กน้อย
ว่าแมนเจ้าอย่าเรียน
เดี๋ยวใส่
ฟ้าวซ่าซ่า
อย่าเว้าเร็วความหมาย
ยับลงอีกนิดนึง
เออเอฟซีเพิ่นนั่น
ตีเอาค่ะ
จมมาอยู่วันน่ะ ฟ้าวไปใส่ตัว
เอา พิเศษมีหนึ่งหาหนึ่ง จับคู่ให้สี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่ห้าสี่ศูนย์ เด่นห้า ปกติ สี่สองเจ็ด จับคู่ให้สองสี่เจ็ดสามสองสองสี่เก้าเด่นเก้า วี ไอ พี สองเจ็ดศูนย์จับคู่ หนึ่งสามหกศูนย์สองหกเจ็ดสามเจ็ดเด่นเจ็ดเด้อค่ะ
นะครับ เบิ่งนะครับ ตามนี้เด้อนะครับสามตัวเพื่อจับตามตัวแดงเนาะพอดีเนาะ
ครับครับ
ตัวแดงซูมเบิ่งขยับจับอย่างไรเด้อนะครับ ส่วนจุดจับก็มีอยู่นะครับสิละนะครับ ชัดเจนเนาะ อ่านะครับ ตามนี้ครับเอาสุดเลยครับ
ที่บ่ลายตาดอกจี้มันใหญ่เติบอยู่ <laughs>
เออตัวนี้ตัวเนาะ สิพ่อเห็นแล้วนะครับสำหรับแนวทาง เลขาน้อยพอลี่นะครับเล่ากับลงไปว่านแล้วล่ะนะครับเบิ่งมันมีอย่างเปลี่ยนแปลงเนาะพอลี่เนาะ
บ่ครับบ่มีครับ
อ่ากับตัวเก่าล่ะนะครับเล่า ส่วนฮานอยเขาก็มีเสมอเนาะ มีทั้งจุดจับจุดเจาะ
ฮานอยมีซุมื้อ
นะครับก็ได้มาเตยก็เรียกเอา
แต่ว่ามื้อนี้อย่าลืมเบิ่งเบิ่งให้ดีครับ
เออ
ไอ้ชุดรวม มันมักไอ้รวมน้อยมันมักสิออก
ทางเล่าเจ้
ครับ
มันมักสิไป ลาวเมื่อกี้นี่
อืมก็ลองมือใส่กันเนาะ
มันมักสิไปลาวนำ
อืม ลองมือใส่กันนะเพื่อมาเพื่อก็เรียกเรื่องหามักเล่า แต่ชุดรวมน้อยนะ อืม ก็จบประมาณเนาะพอลี่ อ่าสู่ต่อตอนรับเรื่องมักแนวทาง
เอามาไม่ถือ
โอ้ยให้กินเพชรอยู่เอาบ่นะ
เห็นอันเขาเจ้าล้างแต่สวรรค์เนาะแต่ดอกตุ่มๆเด้
อืม
ดอกต้องไปไต่จั่งสิได้ดอกอันนั้น เพราะว่าคนเก็บอยู่หมดมื้ออันไปยามเว็นบ่บ่ได้ดอกงามเลย ต้องไปไต่
เอาขึ้นทันทีเลย อ๋อลีนะเอาพอดีช่วยชุดร่วมครับครั้งหนึ่งได้ก่อน
มันเอาไหมเอาเห็ด
จบคลิปได้นะครับตามนี้เด้อนะครับ
อืมชุดรวมนะครับเด้อ
ชุดร่วมกับสิมีราชสตาร์เฉพาะกิจกาชาตินะครับพิเศษปกตินะครับ สิมีชุดบนชุดล่างคือเก่าละนะครับมีเด่น นะครับมีเบิ้ลน้ำไปเครื่องนะครับเบิ้ลหนึ่งหนึ่งห้า เราก็จับเรียงตามนี้ได้นะครับจับเรียงได้นะตาแดงนะพอดีเนาะ
ครับ
อืม พอดีจำพันแรกก็มีแล้วนะครับเนาะชุดบนชุดล่างแยกกันชัดเจน นะครับชุดบนก็มีสามสองสี่เก้าเก้าสามสองสี่ ชุดล่างจับให้กับเจ็ดหกศูนย์แปดแปดเจ็ดหกศูนย์ นะครับตามนี้อ่ะวันนี้พอดีโชว์ชุด เจาะแล้วครับลาสตา อ่านะครับลาสตาเป็นออเดอร์นะครับ
ลาสตาร์ครับ
อืม แคปหน้าจอไว้เด้อนะครับมักตัวใดก็ได้ อ่านะครับ วันนี้ชุด ยอดนิยมพอดี อ่ายอดนิยมนะครับเด้อตามนี้นะครับ แคปหน้าจอไว้จะไม่ได้พลาดโอกาสดีๆเด้อนะครับ อืมโชคมันสุขสุขคนเราพอได้บักมาทาง ของพอลี่เนาะอืม อ่าตามนี้ครับ ถือว่าในทางมาแรกในช่วงนี้ นี่เขาไม่รู้เป็นเรื่องปกติแต่ก็ไม่ค่อยขาดเนาะพอลี่เนาะเขาสมือเนาะ
ครับเข้าซุมื้ออยู่ครับ
อืม เป็นมักกะซื้อนะครับบ่มักกะล่องมันก่อน นะแต่ก็หน่วยว่าค่อยผิดหวังดอกนะครับ แต่เว้นแล้วก็สิเขาล็อกมันชุดนวนิยม ว่าเขาย่อมจับบ่ถึก <laughs> มีเก่าไหมนะครับ เอ่อ ว่าน่าจะพลาดโอกาสดีๆดอกผู้ใดติดตามตลอดเนาะ
ค่ะ
อืม เอาสำหรับพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณพอลลี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ